ในที่สุดทางแคปผมก็ได้ปล่อยมอนเก่ามาฮะมอนเก่า เออมอนเก่าแหละกับเจ้าราชาแห่งท้องทะเล Lagiacrus และมาพอกับมอนเก่าเก่าอีกตัวอย่างเซลากิออส เอ๊ะมาไวจังวะจำได้ว่าเพิ่งออกจากซันเบรกมานะ แคปหมู คือคุณให้ผมรอตั้ง3 เดือนเพื่อ เรามอนแค่2ตัว อีกตัวก็เป็นปลาดุกสีส้ม สนใจจะใส่มอนเพิ่มอีกสักตัวไหม อีกสักตัวอย่างเกมมอด หรือ มอนใหม่สักตัวเจ้าตัวเก่าก็ได้คือขอเยอะๆกว่านี้ได้ไหม ถือว่าผมขอแคบหมูไหว้แหละ เอาเป็นว่ากับข้อเรื่องของเรากันดีกว่า และวันนี้ตัวที่เราจะมาล่านั่นก็คือ Lagiacrus เป็นมังกรที่ทั้งดุร้ายและทรงพลังและใครที่ไม่กล้าคิดจะใส่สายเดี่ยวกับลุงเขาก็อย่าได้หมายลองเพราะไม่งั้นขึ้นอืดแน่นอน และวันนี้ตัวที่จะไปล่าไม่ใช่ผมแต่เป็นน้องหน้าใหม่ หรือหน้าเก่าดีวะ นั่นก็คือน้อง Diva ของเรานั่นเอง แต่งได้เท่านี้แหละ ก่อนที่จะได้พาน้องไปตี Lagiacrus เราพาน้องไปฟาร์มกันก่อนดีกว่า Let's go <coughs>
อุ้ย
มาถึงก็โดนสะอุ้ยเลย แล้วกูก็อัดเป็นหลักฐานไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ย
ฮะ หลักฐานอะไร
กวาดคลิป ร้องเสียงอ่อย
อัดเป็นหลัก
<laughs> อุ้ย
ไอ้ก็แสดงว่าก็ได้ก็อ่านไปตั้งแต่ตอนที่ถามว่าเรื่องแฟมบอยดิ
เอาไม่เพิ่งมาอ่านเมื่อกี้
โอเคโอเค
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วก็พูดอีกไอ้สัตว์ไอ้ออกคลิปต่อ
โอ้ไม่รู้ไงก็เห็นบอกว่าอัดอยู่ อุ้ยเขาเล่นดาบคู่อ่ะผมเนี่ยแหละ
ไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้ย
โอ้เสียงดี
โอ้ยไอ โอ้ยเฮ้ยใจเย็นหนุ่ม
เดี๋ยวไม่ต้องหลาย
เกินไปละเกินไปละอันนี้เกินไปละ ไอ้นี่มันชอบเฟมนะ
หมายถึงตัวเองเหรอ
อ๋อ <laughs> ขาหน้าแตก
เฮ้ยมีอาจารย์มา อาจารย์ทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะข้างหลังอ่ะ
อ้าวได้เจม
นี่ได้เจมเหมือนกันโอเคกด Y เฮ้ยอินนั่นมันหาเรื่อง
เฮ้ยนี่มันมีอะไรมากปะฮะ เอาอ๋อ
เอา จะอ่านมาสักไหน มีปัญหาเหรอมีปัญหาเหรอมีปัญหาเหรอ และเป็นล่างม่วงด้วยนะ
มาดิก็มาดิ โอ้
เชี่ย
ต่อเวลาได้ไหม
<laughs> ขอต่อเวลาไหม
เอาไอ้เนี่ย
ลงมาลงมา
ลงมา
แล้วแม่งเขาก็ไม่ยอมกดออกด้วยนะ ขอกระทืบก่อน
ไม่จบไงไม่จบไงมันมีคนไม่จบไง
เอา
เรียบร้อยหางขาด
เล่นเกมต้องมีรู้จักพอนะครับ เกมจบแล้วเราก็ต้องจบนะครับไม่ใช่มาต่อหลังเกมนะครับ ไม่จบ ภาคีริวเอ้ยแพ้ที่หาง
อ่ะ
เชี่ยแม่งตีลังกาวะ
แผลที่หน้าเอ้าเอ้า
ตีไม่โดน โดนให้ ลงไปนอนลงไปนอน
ที่ จริงมันโดนแล้วนะ แต่ performance ดีเกิน
เฮีย
ที่จริงมันโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้ ถ้าอัดคลิปอยู่ก็เห็นน่ะ
เฮ้ยอัดให้กวาดอยู่กูเห็นแล้วเพื่อน
ไม่หมายถึงมุมมองฉันอะ
ไม่กูก็เห็นเพื่อน
โอเคเห็นก็ได้เห็นก็ได้
อะไรนี่กูนี่หนึ่ง
นี่กลายเป็นแมวฟ้าแล้วแหละ
ฮะ
โอ้ย
<laughs> อย่างงั้นให้มันลอยอ่ะ
กวน กวนเหรอไทยกวนเหรอ
อะไรกูอยู่ใน motion เฮ้ยอุ๊ย โดน เฮ้ยมันไม่ลอย แม่งนี่ เขินฟ้าไปซะ <coughs> โอเคพาน้องไปฟาร์มเต็มที่แล้วถึงเวลาลุย
ภาคนี้ตัวที่เปิดตัวเวอร์ที่สุดนะมอนที่เปิดตัวเวอร์ที่สุด น่าจะเป็นโซชายอ่ะ
คือ ก็เป็น Ender แล้วก็ตัวเดียวอยู่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ย คือความที่ภาคนี้แม่งมาทำตามไอ้นั่นน่ะเขาเรียกอะไร ไอ้ธรรมชาติอ่ะ
อืม
มันเลยทำให้แบบว่า Ender ไอ้พวก Ender แล้วก็เลยออกยากไง <laughs> พบเจอได้ยากไอ้เหี้ย วันนี้ไอ้
เจอแต่ไวเวิร์น
เจอแต่พวกธรรมดาไอ้เหี้ย <coughs> เฟงเบดนกกา โอ้รอบนี้กราฟิกไม่โหลดไหมถือว่าดี
เดี๋ยวมาสักครู่
โอเค
ไปตักข้าวใส่น้ำซุกี้ก่อน
โอเค
どういうこと？リオレウスがこんなに苛立つなんて。
จะว่าไปฉากนี้เหมือนเป็นฉากเปิดตัว Lagiacrus ในภาค3ไตรเลยว่ะ โอเคใช่
こいつだったんだ。東の、しかも森の中に。まさかまさかの大会の王者。すごいよ。どうなってんの。この衝撃を村のみんなにも知ってほしいよ。火の森はこんなにもいろんなモンスターがひしめき合う場所なんだって。でもこれを放置したら森が荒れ続けるのは現実だね。残念だけど。火の森の生態系保護及び周辺住民の安全確保のため、ギルドは。
エリック、捕獲しよう。
捕獲？確かにそれで長期的に様子を見るのはありだけど。
ในดาวเกิด
ดาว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 
Lagiacrus を。
ไอฉากเปิดตัวของ Lagiacrus ภาคนี้แม่งแฟนมอนฮันแม่งกรี๊ดทุกคนแหละไอ้เหี้ยเพราะแม่งมันเอามาจาก
เท่
君の城には近づくだ。
ไม่มันเอามาจาก trailer ภาค3ของมอนฮันน่ะ
อย่างเท่เลย
<laughs>
ありがとう。
君もそう言ってくれるんだね。
นอตตาเตียสัสๆเลยสำหรับแฟนมอนฮันเก่าๆอ่ะเฮีย <coughs> ถึงเวลา
เปิดเผยยัง
ได้ละ
ギルド
เดี๋ยวไปเลย
Lagiacrus の捕獲を要請します。
cutscene ใกล้จะจบละ
力の限りサポートするよ。
ภาคนี้เท่จริงๆพอเอาตัวละครหลักเรามาแบบยืนเอ็กอะไรแบบนี้ ภาคเวอร์แม่งมีไม่กี่ฉาก อย่างตอนไป
ภาคโวมีแต่ตัวเนื้อเรื่องอ่ะเราเป็นตัวประกอบอ่ะ
ไป มาเลย ขอขวดสัก ทีนะพี่บ่าวรุ่นพี่เอ๋ย เอ้ยเอากาผิดเลย <laughs> อุ้ย ให้มันน้อยๆหน่อยแต่เขาชอบเพลงอ่ะ
อ่ะ สักครู่เข้าไม่ได้
อะไรอะไร ขอ เอ้า เห็นนิ่งก็นึกว่าจะทำอะไร แรงนะพี่ แรงไปแล้ว โอ้โหดาบช้ามาก
มีที่นั่งให้อีลิกวะเนี่ย
เดี๋ยวเสียงออมามาจากไหนวะ หรือเสียงตัวกูวะเมื่อกี้ เสียงผู้หญิงเหมือนกัน
เมื่อกี้ฉันเข้าไม่ได้ไม่รู้เป็นไรอ้าวเข้าไม่ได้
<coughs> เอาลองเข้าไปดิ
Cannot join the quest
What the
What
แม่งคนอื่นเขาจอยมาแล้ว
อ๋อเต็ม ไม่แต่ก่อนหน้านี้มันเข้าไปแล้วมัน
อ๋อยังไม่โชว์เท่เลยกู
โอ้
เฮีย
โอ้พี่ชาย
อะไรวะมัน
แย่เลย
ก็เมื่อกี้เห็น ใช่รอรอบหลังแล้วกันนะเพื่อน หางจะแข็งไปไหนอะพี่หืม
ไปกันสี่คนก็งั้นแหละ
คือแม่ง damage กูขาวอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไม่ส้มนะแต่แม่ง damage ขาวอ่ะ
まずいよ。強力な放電攻撃を
<coughs> ลงน้ำแล้วว่ะ
แล้วเรดาวนี่จะมายุ่งทำเพื่ออะไรเนี่ยคนเขาตีกันอยู่ไอ้บ้า
ตัวเสือ
เออขอบคุณเรดาวที่ทำให้หัวมันแตก
เอาเหี้ย
ง่ายต่อการเล่น <laughs> ตอนแรกก็เหมือนจะมายุ่งนะแต่แบบมาทำหัวไอ้นั่นไอ้ไก่แตกได้ก็โอเค
ด่า จิ้มหน่อยครับพี่จิ้มหน่อยหน้าพี่มีสิวอ่ะ
อุ้ย ไก่ตายพะน่ะ
กูว่าตาย
damage 5,000โดนยิง snipe ใส่ที ได้ดาวอ่ะนะ
มานี่มา โดน โดน ขอจิ้มหน่อย โอ้ย
นายเล่นอาวุธอะไร
ฮะโอ้กูตายคาน้ำเลย
นายเล่นอาวุธอะไร
ดาบใหญ่
อ๋อ
<coughs> กูโดนช็อตตายคาน้ำ
<laughs> ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
<coughs> แตกเลย ลงไปอีกทีอุ้ยโอ้โหแม่งมาถึงก็อะไรแล้วนะ โอ้ย โอ้ อยู่นิ่งๆสิลูก ไม่นิ่งสักเดี๋ยวไอ้นี่
โอเคเหรอ
ใช่แม่งอยู่ในน้ำแล้วแม่งดิ้นใหญ่เลย
อุ้ย map เกิดนั้น map เกิดนั้น map เกิด Temple เซกิออสมา
แม่งมังกรพันดาบตีกับใครอีกอะ
เตกับเลดาว
<coughs> เหี้ย ตาคาเซน อุ้ยขอหน่อยขอหน่อยพี่ผมขอกระทืบมันด้วย พี่อยากกระทืบมันคนเดียว โอ้ตัววายขึ้นอีกกู
เอ้า
ทำไมวะ เกิดอะไรขึ้น
มอนที่ผมจับไปมันลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งหนีไปเอ้าแล้วก็หายไปเลยเอ้า
อ๋อเป็นเรื่องปกติ โอ้ย ซีดเลยโดนไฟดูด
ผมเก่งนะรู้ป่ะผมมีพรสวรรค์ เวลาเจอมอนหน้าใหม่ตัวครั้งแรกอ่ะ คือแบบ คือฉันไม่โดนอะไรเลยเว้ยแบบ โดนท่าพิเศษอะไรมันไม่เคยโดน แต่พอไปเล่นกับมันอีกรอบนึงอ่ะ โดนเป็นชุดเลยทั้งที่รู้อยู่ว่ามันจะมาแบบเนี้ยแต่โดนเป็นชุดเลยโอ้โห
อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราเคยผ่านมันมาแล้วไงแล้วมันก็เลยแบบว่า
เออ แต่มันไม่ควรโดนแล้วปะวะสุดท้ายก็โดน
อืม โอ้โห
ถ้าไม่มี quest ฉันมี quest อยู่นะ สองตัวเลย
Lagiacrus เหรอ
ใช่เทมโปด้วย5
สวย
ดาว
สวย เก็บได้แล้วว่าเสียดายตัดหางไม่ขาด
ชิวๆรอให้เขาไปตีก่อน
ไม่ต้องห่วงย้ายที่ เพื่อเป็นวิธีดิเราจะมาทำความเคารพต่อรุ่นพี่นะครับคือการเต้นฮิปฮอป เชอะ เชอะ นี่แม่งไม่สนใจกูด้วย ไอ้เหี้ยโคตรได้ว่ะ นี่สไลด์ โอ้ยเชี่ย โดน โอ้ยเชี่ย ลืมกดกิ้ง อย่าได้ใจนะพี่ อย่าได้ใจนะ
ไอปลาดุกน้อยมีร่างอาร์คนะอาร์คเทมเพิลอ่ะ
ฮะ ปนุกไหนวะ
อูรูกาดันอะไรอ่ะ เอที่มันอยู่ด่านเนี้ยเอเปกด่านเนี้ย
อ๋อ อุดดูหน้านั่นเหรอ
จำชื่อไม่ได้นะ
เออ
อูรูกาดันตัวอะไร
เออใช่ <coughs> ใช่ น่าจะมาเอ้ยเสียงอะไรเข้าไมค์มึงอะเสียงเหมือนพัดลมอะ
เสียงนายสิ
อ๋อ
ฮะอ๋อไม่น่าจะเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งที่เปิดไมค์ไว้
อ๋อ
ก็ว่าอยู่เสียงมาจากไหน
เออ
ถ้าเรามันไม่น่าได้ยินเสียงตัวเองอยู่แล้วป่าวะ
เออ โดน <coughs> คุณ
เดี๋ยวเราหางให้นะ
<coughs> โอเค อืม อืม คำรามคำราม
ถ้ามันเปิดร่างไฟฟ้าเมื่อไหร่แล้วก็วิบัติแน่
เออ
พุ่ง
อุ้ย โห
โอ้ชิต
อืม
มาละ
<coughs> อุ้ยระวัง
ระวัง
อืม
อีกทีโอ้ไม่ยังไม่ข้างลืม
อย่าไปข้างอย่าไปข้าง
ติดนิสัยไงชอบเบิ้ลไงเนี่ย
<laughs> อืม หาง
มาละ อือ
อืม
อีกที ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ๆมันไม่น่าพุ่งมันจะม้วน
เออ เฮ้ยเป็นคนง่ายกับมันวะเจ๋ง ใช้โล่งัดด้วยนะแม่งแหย่เข้าปากเลยอะ
อุ้ยพาราไลท์สวย
เอาพาราไลโอ้เจ๋งว่ะแม่งเป็นมังกรท่าสายฟ้าแต่ติดพาราไลไอ้กระจอก <laughs> ทำไมรุ่นพี่กระจอกได้ขนาดนี้รุ่นพี่ <laughs> เอ้ย ก็มา
พุ่งปะ
มาพุ่ง
พุ่งพุ่ง ท่างางๆเนี่ยรู้เลย ขอเวลาเหล่าดาบสักครู่นะครับ
ขอเวลากินยาไปหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าพุ่งไม่ใช่ว่าพุ่งมาเหมือนตอนกินน้ำชาอีกนะ
ก่อนแล้วกันเอาไปพี่
เรียบร้อย
เรียกว่าใส่ support ไอ้น้อง
เอ้าไม่ใช่ว่าหางแตกเหรอ
ไม่ยังไม่แตก
เอ้าอุตส่าห์บอกเรียบร้อยหางไม่แตก แตกอะโอเคเดี๋ยวเราให้
เฮ้ย มีแผลเยอะไหวแล้ว
โอ้โหหนี ลุงกลับมาก่อน
ลุง
เฮ้ยรีบไปยิงหินรีบไปยิงหิน
รีบไปรีบไปรีบไป อายุก็มากแล้วลุง ตั้งแต่10 ปีแล้วอ่ะลุง
แก่แล้วอะลุง
เฮ้ยตบกับราชาแห่งท้องฟ้ากับราชาแห่งทะเล อยากเห็นครับ fighting เลยครับพี่
เฮ้ยใครมันโอ้โห ไม่เป็นไรได้ปั่นเหมือนเดิมเหรอวะ
มานี่มา อยากเห็นเขาตีกัน เอออย่างนั้นแหละ
คนอุตส่าห์เปิดแผลตั้งนานในบ้า
เอาเลย เอออย่างนั้นแหละกระทืบมัน
ลาฮารอสทำเหมือนไม่มี damage อะฮารอสเอาดีๆ
เอาดีๆหน่อยดิเป็นราชาด้วยกันแล้ว ชิงราชาในโอ้ราชาท้องฟ้ากระจอกว่ะ
โอ้ อันนี้คือโดนตอกกันนะแพ้อย่างเงี้ย มันเป็นดิวของมอนน่ะ <laughs> โทษทีพอดีอ่านบ่อย
แต่เด้อ
<laughs> เอาฟัก
กูเชื่อเลยเพื่อน
หลุดแล้วอ่ะ หลุด อันนี้หลุดจริง
เดี๋ยวของมันพ่อ
โอ้ย
โอ้ยหลุดเลยเฮียดิวของมัน
มันเป็นดิวของมอนอ่ะใครแพ้ถูกตอก
แต่เลยไม่อาจจะไกลวะเนี่ยเฮีย ส่งลิงก์ไปกูด้วยนะ โอ้ย กูหลุดแล้วเนี่ย
โอ้ my god crazy bro
หิวให้ อ้าวคนนู้นตายโอ้น่าเศร้า
ไม่ได้ดูอะไรแล้วเมื่อกี้
เฮีย
ไม่รู้เหรอการต่อสู้อ่ะเมื่อมีคนแพ้ก็ต้องมีคนโดนตอก
แต่วัฏจักรของชีวิตเหรอ
มันเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
เฮียคือใครแพ้กัน
ลูกผู้ชายแห่งมอนทัน
เฮียใครแพ้คือเสียศักดิ์ศรีใช่ไหม
เอออุ้ยโอ้โห
เฮียตั้งสติก่อนเพื่อน
เนี่ยโดน
เดี๋ยวมึง
โดนเลย
จะหลับเหมือนกับไอ้น่าซีเนียร์ เราดาบ โอ้ยใจเย็นลูก โอ้โห
มันข้างแล้วมันข้างแล้วมันไม่ปล่อยให้เราพักอ่ะ
เฮียเฮีย
น่าจะเจ็บหน้าดูนะฮะรอส
เฮีย
แต่ไซส์เท่ากันไม่น่าเป็นไรหรอก
เฮีย
แต่ฟัก
เอ้ยที่หลังมีแผล
โอเค อุ้ยผมกำลังจะโดดน่าจะลงน้ำปะ
ใช่ใช่ คงเหมือนนี้ใช่แน่นอน กินนมเปรี้ยวแป๊บ
ดัสมิลเหรอ
ดัสมิลกล่องเขียว รสใบเตยด้วย
โดนิกไปละจ้า
ไม่ต้องคำรามพี่ อุ้ย โอ้โหโดนกูด้วย จอดนมเปรี้ยวแป๊บจอดนมเปรี้ยวแป๊บโอ้ยเฮ้ย
เจาะนมเปรี้ยวไงคะ
มันตีนะ
อุ้ยใครทำอะไรอ่ะ อ๋อได้แผล
ใช่
ขอจัดการหน่อย
เอาเลย
ปัน
<coughs>
เกาะหน้าเลยแล้วกัน เออช่วยกันช่วยกันสวยเพื่อน
แผลเดิมของงัดด้วยเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ลื
เกือบ
มไปเลย ว่าเคยมีคาบ
<laughs>
มึ <laughs> งโฆษณา
เอ้ย
Vanish <laughs> ยังจำได้ด้วยนะโคตรเก่า
เชี่ย แม่งพอ อย่า นะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้โหโอ้โหซัดกูปิวเลย
ไฟฟ้าแสนโวลต์
มานี่มา ได้ยินไอหินนี่ทับด้วย
ไม่โดนนะ ใครยิงอะไม่โดน
โดนนี่ แสดงเมื่อกี้คนยิงผิดก้อน เน้นหลังก่อนเลย กูจิ้มหลังกูจิ้มหลัง <laughs> พวกกูเหมือนยุงไงเหี้ยเข้าไปจ่อ
ยุงหรือมด
ยุงแบบเวลาเหมือนเวลายุงมันมากัดเราใช่ไหมแล้วเราก็สะบัดให้มัน
เออ
โอ้แม่งคนได้คาสีอีกแล้วอ่ะโอ้
สวยเพื่อน
น้องดีว่าคนนี้ก็อยากได้นะเว้ย <laughs> ไปกระทืบหลังมันให้แตก
ถ้าเป็นคนอื่นได้เขาจะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าผมได้เขาจะร้องเลย <laughs> ยอมไม่ได้
<coughs> แตกไหมไม่แตก คำราม
มันจะตายแล้วนะ เราจัดการเลยดีกว่ารอบนี้เพราะไม่ยังไม่มีใครล้มอ้อมีแล้วเพื่อน
ใช่ซีเนียร์
หลังจากที่เราเล่นมุกไปว่ามันเป็นดิวของลูกผู้ชายนะเอ้ย
<laughs> โอ้ยเฮียลูกผู้ชายเลย หิวหมู
ไซส์นายของนายเท่าไหร่ล่ะ
เอาตาย
อ้าว ไซส์ของฉันใหญ่กว่านายแน่นอนลาทารอส
เขียไม่จบก็ใส่
<laughs> เห็นว่าวัดกันแบบลูกผู้ชายถ้านายแพ้แล้วก็จะตอกหน้านาย
เหี้ยนี่คือดิว
แต่ถ้าฉันไม่แพ้แล้วก็ฉันตอกดากนายแน่ลาเกียสรุปลาทารอสแพ้นะครับผม
เหี้ยนี่
แล้วหลังจากนั้นก็แบ็คเฟด
เชี่ยนี่คือดิวที่แม่งเป็นดิวกันมาใช่ไหมเฮีย
<laughs> อุ๊ย
แล้วไอ้ไม้
อาคุมะ
ฮะ คุณมาอะไรวะ
อาคุมะ อาคุมะ
อ๋อ แต่ไอ้ใครเปิดไว้วะ ฟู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 อยู่ โอ้ ก็จบไปแล้วกับการล่าเกียรติคุณในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีอัปเดตมาก็ดีแล้วแต่ มันจะดีกว่านี้ถ้ามีมอนเพิ่ม จริงๆนะก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วบายจ้า